สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมทางคณิตศาสตร์นะครับ จากครั้งก่อนนั้นนะครับที่เราได้พูดถึงกันไปนะครับในส่วนของพีชคณิตนะครับที่เรามีอยู่หมดสามเรื่องในการจำนวนเต็มสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวและสมการ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องของตัวแปรตัวเลขจำนวนเต็มไปแล้วนะครับเรามีทั้งบวกทั้งลบนะครับมีการวัดกันในการบวกการลบการคูณการหารคุณสมบัติในการเปลี่ยนหมู่สลับที่นะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นั่นหมายถึงมีตัวแปรเดียวในสมการของเรามี x ตัวเดียวหรือ y ตัวเดียวนะครับ ในเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนั้นนะครับสิ่งที่จะพูดถึงกันก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่เรื่องนะครับในเรื่องของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับการแก้สมการแล้วก็ข้อแนะนำในการแก้ปัญหาสมการนะครับรวมถึงตัวอย่างโจทย์นะครับ จากนั้นเราจะไปพูดถึงอสมการกันนะครับเริ่มกันที่สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวก่อนนะครับ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวมันคืออะไรก็คือสมการเชิงเส้นที่เรามีสมการตัวแปรเดียวนะครับที่เราไม่ทราบค่า นะสมการตัวแปรนั่นคือตัวที่เราไม่ทราบค่านะครับไม่ว่าจะเป็น x เป็น y หรืออะไรเราเรียกว่า unknown นะครับไม่ทราบค่า โดยตัวเลขชี้กำลังของมันจะเป็นหนึ่งตัวแปรเท่านั้นนะครับซึ่งมีค่าใดค่าหนึ่งของเครื่องหมายเท่ากับหรือจะปรากฏสองข้างโอเคแล้วแต่นะครับว่าเราจะใช้ค่าอย่างไรนะครับตัวอย่างเช่น ax บวก b เท่ากับศูนย์สังเกตนะครับเรามี x นะครับ x คือ unknown หรือตัวแปรส่วนของค่า a กับค่า b นั้นมักจะเป็นตัวเลขคงที่นะครับ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวจะมีค่าคำตอบเพียงค่าเดียว นักศึกษาต้องระวังนะครับในเรื่องของสมการ โดยปกติแล้วสมการเรานั้นจะมีคำตอบเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นซึ่งโดยปกติจะใช้เครื่องหมายเป็นเท่ากับนะครับ จำนวนที่นำไปแทนค่าตัวแปรในสมการจะต้องเป็นจริงนะครับบางครั้งเราเรียกคำตอบตัวนี้ว่ารากของสมการหรือคำตอบของสมการนั่นเอง วิธีการแก้สมการนะครับเราอาศัยสมบัติในการเท่ากันนะครับที่ว่าจำนวนสองจำนวนเท่ากัน นะเมื่อทำการเพิ่มหรือตัดออกเท่ากันย่อมเท่ากันด้วย นะครับ ตัวอย่างเช่น สอง เอ็กซ์ ลบห้าเท่ากับแปด นะจากตัวนี้นะ สอง เอ็กซ์ ลบห้าเท่ากับแปด เราทำไงเราจะดูจากนี้ปุ๊บเราสังเกตลบห้านะครับลบห้าเราจะบวกห้าทั้งสองฝั่งของสมการ นะครับก็ได้มาเป็น สอง เอ็กซ์ ลบห้าบวกห้า เช่นกันด้านขวามือก็บวกห้าเช่นกันก็กลายเป็นแปดบวกห้า นะครับลบห้าบวกห้าได้ศูนย์เหลือ สอง เอ็กซ์ นะครับแปดบวกห้าได้สิบสาม สมการใหม่เรากลายเป็น สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สิบสาม แต่ต้องการอะไรต้องการ unknown หรือตัวแปรเดียวคือตัวแปร x ของเราคืออะไรที่เราอยากรู้นะครับดังนั้นตรงนี้มันติดค่าสองอยู่ สอง เอ็กซ์ ทำยังไงให้สองหายให้สองหายไป โอเคถูกต้องนะครับเอาสองหารนะครับเราเอาสองหารทั้งสองฝั่ง นะทั้งซ้ายและขวาเท่ากันนะครับอย่าลืมว่าเราจะต้องทำการบวกการลบการคูณหรือการหารกันก็ได้ที่เท่ากันทั้งสองฝั่ง ดังนั้นเราต้องการให้สองหายไปเอาสองหารทั้งซ้ายและขวา ดังนั้นได้ว่าเป็น สอง เอ็กซ์ หารสอง เท่ากับ สิบสาม หารสอง เพราะนั้นสอง บนสองล่างหายไปนะครับหรือ x ตัวเดียวฝั่งด้านนี้ สิบสาม หารสอง ได้ หกจุดห้า ดังนั้นสมการเราคือ x เท่ากับ หกจุดห้า เราเรียกว่ารากสมการนะครับ x เท่ากับ หกจุดห้า นั่นเองนะหรือ x มีค่าเท่ากับ หกจุดห้า หรือข้อต่อไปจงหาคำตอบของ x บวกเจ็ดเท่ากับเก้า จาก x บวกเจ็ดเท่ากับเก้าต้องการอะไรต้องการให้ฝั่งด้านนี้ด้านซ้ายมือเหลือ x ตัวเดียว ดังนั้นเมื่อเรามีบวกเจ็ดอยู่ทำยังไงเอาเจ็ดไปลบแต่ต้องลบทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา ต้องลบด้วยเท่าๆกันดังนั้น x บวกเจ็ดลบเจ็ดเท่ากับเก้าลบเจ็ด เจ็ดลบเจ็ดหายไปนะครับหรือ x ตัวเดียว เก้าลบเจ็ดเหลือสองคำตอบของเราคือ x เท่ากับสอง หรือข้อต่อไปนะครับ สาม เอ็กซ์ เท่ากับสิบห้า จะทำอย่างไรให้สมการนี้เหลือ x ตัวเดียว จาก สาม เอ็กซ์ สามคูณ x อยู่เอาสามหารถูกไหมครับสามหารทั้งซ้ายและขวา ต้องเท่ากันนะสามหารซ้ายและหารขวาด้วยเท่ากันนะครับได้เป็น สาม เอ็กซ์ หารสามเท่ากับสิบห้าหารสาม สาม เอ็กซ์ หารสาม สามหารสามหายไปเหลือหนึ่งคำตอบคือ x สิบห้าหารสามได้ห้าเพราะนั้นคำตอบสมการคือคืออะไรครับ x เท่ากับห้านั่นเอง ครับสิ่งที่ต้องระวังต่อไปนะครับในเรื่องของวงเล็บนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อวงเล็บนั้นนะครับเราจำเป็นต้องมีการตัดวงเล็บออก อันนี้ปัญหาของเราคือบางครั้งมันไม่ได้มีแค่วงเล็บเดียว มันมีวงเล็บมากกว่าหนึ่งตัว เราระวังนะครับคือเราพยายามเอาวงเล็บออกทีละตัว นะครับและที่ระวังอย่างหนึ่งคือในเรื่องของเครื่องหมายลบ เราจำเป็นต้องเอาลบกระจายเข้าไปในวงเล็บแล้วนะครับต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงกันข้าม จากบวกเป็นลบลบเป็นบวกนะทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บนั้นนะครับตัวอย่างเช่นนะครับหนึ่งบวกสองวงเล็บเปิดใหญ่นะครับห้าลบวงเล็บเล็กนะครับ สาม เอ็กซ์ ลบสองวงเล็บปิดนะครับเท่ากับสาม สังเกตถ้ามองใหญ่ๆก็คือวงเล็บตัวนี้เป็นวงเล็บตัวแปรเดียวแล้วกันนะครับคือหนึ่งบวกสองตัวแปรใหญ่หนึ่งตัว นะครับเราต้องทำคือทำให้เลขหนึ่งตัวนี้หายไป นะครับนั่นหมายว่าเมื่อตัวนี้มันเป็นบวกอยู่ เราจะต้องลบทั้งสองฝั่ง นั่นหมายว่าเราเอาหนึ่งลบออกทั้งสองข้างนะครับก็กลายเป็นด้านซ้ายมือลบหนึ่งและด้านขวามือลบหนึ่งเช่นเดียวกัน จะได้ว่าหนึ่งตัวนี้บวกลบออกหนึ่งไปหายนะครับเป็นศูนย์จะได้ว่าเป็นสองวงเล็บใหญ่ห้าลบ สาม เอ็กซ์ ลบสองนี้นะครับดึงลงมานะครับเท่ากับสามลบหนึ่งเท่ากับสอง ต่อไปสังเกตนะครับว่าตัวนี้มันคือตัวสองคูณกับวงเล็บใหญ่หนึ่งตัว นะครับวงเล็บใหญ่หนึ่งตัวทำอย่างไรให้สองหายไป สองมันคูณอยู่ ต้องเอาสองหารทั้งสองข้างเท่ากันนะครับคือหารซ้ายและหารขวาด้วย จะได้ว่าเป็นสองคูณและหารออกไป หมดนะครับจะเหลือเฉพาะแค่ในวงเล็บก็คือห้าลบด้วยวงเล็บเปิด สาม เอ็กซ์ ลบสอง ด้านขวามือสองลบสองถ้าหารสองเท่ากับหนึ่งนะครับจากนะครับ ห้าลบวงเล็บนะครับ สาม เอ็กซ์ ลบสองเป็นวงเล็บ เมื่อกี้บอกแล้วว่าเราเอาวงเล็บออก แต่ตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบ นั่นหมายถึงการแจกแจงลบเข้าไปนะครับทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บ เพราะนั้นเอาลบมาที่ สาม เอ็กซ์ ได้ลบ สาม เอ็กซ์ ลบไปที่ลบสอง จะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามคือบวกสอง นะครับ เพราะนั้นห้าลบ สาม เอ็กซ์ บวกสอง มีตัวเลขห้ากับบวกสอง รวมกันได้เจ็ดนะเจ็ดลบ สาม เอ็กซ์ นะครับแล้วก็หนึ่งเท่ากับหนึ่ง จากนั้นสังเกตนะครับเจ็ดลบ สาม เอ็กซ์ จะทำไงให้เหลือแต่ตัวแปร x สังเกตเลขเจ็ดนะครับให้เจ็ดมาหายไปคือทำการ ทำการลบนะครับเพราะตัวนี้เจ็ดเลขบวกอยู่ลบทั้งสองฝั่งนั่นหมายถึง เอาเจ็ดไปลบออกทั้งสองครั้ง นะครับฝั่งนี้ลบเจ็ดเช่นเดียวกันฝั่งนี้ลบเจ็ดด้วยนะครับเจ็ดลบ สาม เอ็กซ์ ลบเจ็ด เจ็ดหายไปเหลือลบ สาม เอ็กซ์ ฝั่งนี้หนึ่งลบเจ็ดเท่ากับลบหก โอเคเราเหลือลบ สาม เอ็กซ์ จะทำไงเหลือ x ลบสามทำอะไรอยู่ ลบสามคูณอยู่นะครับเพราะนั้นเราจำเป็นต้องหาร หารด้วยเลขอะไรหารด้วยลบสาม นะครับเพื่อเครื่องหมายหายไปนะครับเราโอเคลบสามหารสองข้างดังนั้นฝั่งด้านซ้ายมือคือ หารด้วยลบสาม ด้านขวามือล่ะ ก็หารลบสามเช่นเดียวกันนะครับลบ สามเอ็กซ์ หารลบสามได้เท่ากับ x ด้านนี้ นะครับลบหกหารด้วยลบสาม นะครับหารลบสามลบลบกลายเป็นบวกเครื่องหมายเป็นบวกนะครับแล้วก็หกหารสามได้สองนั่นหมายถึง x มีค่าเท่ากับสองนั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้ลองมาดูตัวอย่างนะครับกรณีที่ถามว่าก นะในกมีเงินมากกว่าขออยู่สิบสองบาท และกกับขอมีเงินรวมกันแปดสิบแปดบาท ตกลงแล้วกจะมีเงินเท่าใด เพราะฉะนั้นถ้ามีการตั้งสมการคำถามคือโจทย์ถามอะไรถามกนะครับกอยากรู้เงินของกดังนั้นเราตั้งตัวแปร x ของเราหรือตัวแปรโนนอยู่ที่ก เราได้ว่าให้กมีเงิน x บาท นะกมีเงิน x บาทดังนั้นขอมีเงินเท่าไหร่จากโจทย์บอกว่ากกับขอรวมกันเท่ากับแปดสิบแปด ดังนั้นนะครับหรือบอกว่ากมีเงินมากกว่าขออยู่สิบสองบาท เพราะถ้ากเป็น x ขอเท่าไหร่ ถ้ากเป็น x ขอเท่าไหร่ ขอก็คือ x ลบสิบสองเพราะอะไรเพราะขอมีเพราะกมีเงินมากกว่าขออยู่สิบสองกคือ x x ลบสิบสองก็คือขอไข่ และกรณีหนึ่งกกับขอบวกกันเท่ากับแปดสิบแปดนะครับก็คือ x นะก็ x บวกด้วย x ลบสิบสอง เท่ากับแปดสิบแปด สังเกตนะครับตัวนี้ x บวกด้วยวงเล็บ x บวกด้วยวงเล็บเรากระจายวงเล็บออก เครื่องหมายอะไรเครื่องหมายบวกดังนั้นเครื่องหมายไม่เปลี่ยนก็ได้เป็น x บวก x ลบสิบสองเท่ากับแปดสิบแปด x บวก x ได้อะไร สองเอ็กซ์ เพราะมี x สองตัวนะ สองเอ็กซ์ สองเอ็กซ์ ลบสิบสองเท่ากับแปดสิบแปด จากนั้นทำไงต่ออยากได้ x ฝั่งนี้ มีลบสิบสองอยู่ ดังนั้นเราต้องบวกด้วยสิบสอง เอาสิบสองบวกทั้งสองฝั่ง ก็คือ สองเอ็กซ์ ลบสิบสองบวกสิบสอง กับสองอ่ะแปดสิบแปดบวกด้วยสิบสอง นะครับ สองเอ็กซ์ ลบสิบสองบวกสิบสองหายไปเหลือ สองเอ็กซ์ แปดสิบแปดบวกด้วยสิบสองเท่ากับหนึ่งร้อย นะครับต่อนะครับ สองเอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งร้อย ทำไงให้หายไปเหลือ x อย่างเดียวสองนี้คูณอยู่ ต้องหารด้วยสองนะครับเราจึงเอาสองหารทั้งสองฝั่งนะครับทั้งซ้ายและขวา สองเอ็กซ์ หารสองเหลือ x หนึ่งร้อยหารสองเท่ากับห้าสิบ ดังนั้นคำตอบของเราคือ x เท่ากับห้าสิบหรือพูดง่ายๆคือกอไก่ มีเงินเท่ากับห้าสิบบาทนั่นเอง คราวนี้ปัญหาคือในการทำโจทย์นะครับของสมการ ให้เราระลึกถึงอยู่ตลอดนะครับว่านะครับโจทย์ถามอะไร เช่นการอ่านโจทย์ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจใจความหรือความเกี่ยวข้องกันระหว่างข้อความนั้นทำให้เราเขียนสมการไม่ถูกต้องนะครับเพราะนั้น สำคัญคือพยายามอ่านโจทย์ที่ดีว่าโจทย์ต้องการอะไรนะครับ ข้อสองการรีบร้อนทำ คืออ่านโจทย์แล้วยังตั้งสติไม่ดีนะครับไม่รู้ถามอะไรทำให้เรารีบร้อนหรือเราเวลาจำกัดทำให้การคำนวณไม่ว่าการบวกการลบนั้นมีความสะเพร่านะครับหรือมีความผิดพลาดได้นะครับรวมถึงหน่วยนะครับการแปลงหน่วยด้วยนะครับที่เราบวกหน่วยไม่เหมือนกันทำให้ตัวเลขพลาดนะครับ ข้อที่สามขาดทักษะในการแก้สมการ พูดง่ายคือปกติแล้วในเรื่องของตัวเลขนั้นนะครับคำนวณคณิตศาสตร์ เราจะทำงานได้ต่อเมื่อเราต้องพยายามทำหรือทำบ่อยๆให้มันชินนะครับ เพราะนั้นไม่ว่าคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็ตามนะครับขอในสานั้นพยายามทำบ่อยๆนะครับเราจะมีความชินนะหรือเข้าใจกระบวนการนะครับหลับตานึกถึงได้เลยว่าเราต้องตั้งอย่างไรนะครับและสุดท้าย การคำนวณผิดพลาด ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นคือ มันเป็นสิ่งที่เราไม่น่าพลาดนะครับเช่นบวกตัวเลขลบตัวเลขหรือการคูณนะครับบางทีเราคูณพลาดนะครับเพราะว่าบางครั้งเราไม่ได้ใช้เครื่องเลขเนาะเราคำนวณด้วย กระดาษบ้างหรือการทดตัวเลขตั้งตัวเลขไม่ตรงกันบ้างหรือการ คิดคำนวณสุดคูณผิดนะนี้ต้องระวังนะครับอาจจะทำให้คะแนนเราหายไปได้ส่วนหนึ่ง ที่เรามาดูเรื่องของการแก้อสมการบ้าง เมื่อกี้สมการนะสมการเรานั้นมันจะมีเครื่องหมายเท่ากับ แบบเป็นหลักนะครับแต่พอเป็นสมการ อสมการนั้นเราไม่สามารถเขียนด้วยเท่ากับได้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของอนิยามนะครับคุณสมบัติเกี่ยวกับการเท่ากันไม่เท่ากันนะและข้อควรระวังและข้อตัวอย่างโจทย์นะครับในเรื่องของอสมการ นิยามของอสมการ อสมการนั้นเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า น้อยกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับหรือไม่เท่ากับ เห็นไหมครับถ้าเป็นสมการจะมีเครื่องหมายอย่างเดียวคือเท่ากับแต่ตรงนี้ไม่มีเท่ากับเลยนะครับมีมากกว่าน้อยกว่าไม่เท่ากับไม่เท่ากับหรือน้อยกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับเท่านั้นนะครับตัวอย่างเช่น สาม เอ็กซ์ ลบสองน้อยกว่าห้า นะครับ เนี่ยน้อยกว่านะครับ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งไม่เท่ากับแปดลบห้า แปดลบห้าน้อยกว่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง นะหรือ สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งน้อยกว่าสาม เราเห็นเครื่องหมายเหล่านี้นะครับเราเรียกว่าเป็นอสมการ คือไม่ใช่สมการนะครับ มันจะมีค่ามากกว่าหนึ่งค่า แต่ถ้าเป็นสมการนั้นคำตอบมีแค่ค่าเดียวนะครับอย่างเช่น x คือสองอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่นี้ไม่ใช่นะครับจะมีค่าได้มากกว่าหนึ่งค่าในเรื่องของอสมการ คุณสมบัติเกี่ยวกับการไม่เท่ากัน นะสมบัติการบวกนะครับการคูณ ที่มาใช้ในการแก้สมการต่างๆนะครับสมการนี้เช่น เมื่อเรากำหนดให้ A B C เป็นจำนวนจริงนะครับถ้า A น้อยกว่า B ถ้า A น้อยกว่า B แล้วเราบวกเท่ากันสองฝั่ง เพราะฉะนั้น A บวก C ก็ต้องมีค่าน้อยกว่า B บวก C ด้วย ถูกไหมครับถ้า A บวก B นะถ้า A บวก B นะครับแล้วเราเอาบวกเท่าเท่ากันทั้งสองฝั่งจะได้ค่า A บวก C น้อยกว่า B บวก C ด้วย นะครับถ้า A น้อยกว่า B แล้ว ถ้าลบนะครับเอา A ลบ B ถ้า A น้อยกว่า B นะครับถ้า A น้อยกว่า B แล้วเราเอา A ลบ B จะต้องน้อยกว่าศูนย์ ลองคิดนะครับมี มีตัวไหนไม่จริงบ้างไหม ตัวอย่างเช่นนะครับลองยกตัวอย่างเล่นๆนะฮะ A เป็นหนึ่ง B เป็นสาม ถ้าเราแทนค่า A เป็นหนึ่ง B เป็นสามเอาหนึ่งลบด้วยสามได้ค่าอะไร ติดลบถูกไหมครับติดลบนะครับ ถ้า A น้อยกว่า B แล้ว เอา A คูณ C ต้องมีค่าน้อยกว่า B คูณ C จริงไหม เมื่อไรเมื่อ C ต้องมากกว่าศูนย์นะครับ เพราะอะไรถ้า C เป็นศูนย์เกิดอะไรขึ้นจำได้ไหมคุณสมบัติการคูณ คุณสมบัติของศูนย์ ถ้าเป็นศูนย์นะถ้าเป็นศูนย์ A A คูณศูนย์ เท่ากับศูนย์ B คูณศูนย์เท่ากับศูนย์ดังนั้นมันเป็นศูนย์แต่ตอนนี้บอก C ต้องมากกว่าศูนย์คือ C ค่าบวก ถ้า C ค่าบวก คูณอย่างก็ตามจะเหมือนเดิมคือ A คูณ C ต้องมีค่าน้อยกว่า B คูณ C แต่ถ้าเป็น A น้อยกว่า B แล้ว A คูณ C มากกว่า B คูณ C ต่อเมื่อสังเกตนะครับ เครื่องหมายเปลี่ยนทิศ A น้อยกว่า B กลายเป็น A คูณ C มากกว่า B คูณ C ต่อเมื่อ C ต้องเป็นค่าลบ นั่นคือ C ต้องน้อยกว่าศูนย์นั่นเอง นะครับ C ต้องน้อยกว่าศูนย์เครื่องหมายจะเปลี่ยนไปนะครับเครื่องหมายเปลี่ยนไป ถ้า A มากกว่า B เมื่อกี้ A เราพูดถึง A น้อยกว่า B คราวนี้เราพูดถึง A มากกว่า B บ้าง A มากกว่า B แล้ว A บวก C ก็ต้องมากกว่า B บวก C ถ้า A บวก B A ลบ B ก็ต้องมากกว่าศูนย์ ลองแทนค่าเล่นๆนะครับถ้า A มากกว่า B เช่นสามมากกว่าสอง ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราแทน A เป็นสาม B เป็นสอง สามลบสอง ได้เท่าไหร่ ได้มากกว่าศูนย์ถูกไหมครับ นะครับ ถ้า A มากกว่า B แล้ว A คูณ C มากกว่า B คูณ C ถ้า เมื่อ B ตัวตัว C ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์ แต่ เครื่องหมายจะเปลี่ยนไปนะครับจาก A มากกว่า B กลายเป็น A คูณ C น้อยกว่า B คูณ C เครื่องหมายตรงข้ามแล้วนะครับจากมากกว่าเป็นน้อยกว่าต่อเมื่อค่า C เป็นค่าลบ นี่นักศึกษาต้องดูนะฮะระวังให้ดีนะครับเมื่อเอาค่าลบไปคูณแล้ว เครื่องหมายจะเปลี่ยนทิศนะครับจากมากกว่าจะกลายเป็นน้อยกว่าหรือจะเปลี่ยนจากน้อยกว่าเป็นมากกว่าทันทีนะครับถ้าตัวคูณเป็นค่าลบนะครับต้องระวัง เมื่อนำจำนวนลบคูณตลอดสมการนะทั้งสองฝั่งนะฮะต่อทั้งอสมการทั้งซ้ายและขวานะครับเท่าเท่ากันเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายจากมากกว่าเป็นน้อยกว่า หรือจะเปลี่ยนจากน้อยกว่าเป็นมากกว่าทันทีนะครับสับข้างทันทีนะครับตัวอย่างเช่น สาม เอ็กซ์ ลบแปด มีค่าน้อยกว่าหนึ่งบวก ห้า เอ็กซ์ ถามว่าเราแก้อสมการนี้ได้อย่างไร นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะย้ายก่อนเลยนะครับเอา ห้า เอ็กซ์ ก็ได้นะครับเอา ห้า เอ็กซ์ ลบออกทั้งสองฝั่ง เพราะอยากให้ฝั่งนี้หายไปนะครับพูดง่ายคือย้ายนะครับย้ายมันนะครับเราก็เอา สาม เอ็กซ์ ลบแปดลบด้วย ห้า เอ็กซ์ อีกฝั่งหนึ่ง หนึ่งบวก ห้า เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ นะครับ สาม เอ็กซ์ ลบห้า ได้เท่าไหร่ สาม เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ ได้ลบ สอง เอ็กซ์ แปดลบดึงมาลบแปดนะครับหนึ่งบวก ห้า เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ เหลือหนึ่งนะครับจากสมการนี้ ต้องการทำอะไรต้องการให้แปดหายไปลบแปดหายไปดังนั้น มันบวกอ่ามันลบมันอยู่ เราจำเป็นต้องบวกแปดทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวาเท่ากันนะครับบวกทั้งสองข้างก็กลายเป็นลบ สอง เอ็กซ์ ลบแปดบวกแปด อีกฝั่งหนึ่งน้อยกว่าหนึ่งบวกแปดนะครับ เหลือลบ สอง เอ็กซ์ ลบแปดบวกแปดหายไป หนึ่งบวกแปดได้เก้า นะครับ จากจากลบ สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าเก้า ทำอย่างไรเหลือ x เราต้องเอา ลบสองนะฮะลบสองก้อนนี้นะครับลบสองมาหารเพราะมันคูณอยู่นะครับลบสองมาหารและการหารนั้นต้องหารทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา แต่อย่าลืมนะครับบอกว่าเมื่อเรานำตัวลบ คูณตลอดอสมการพูดง่ายคือทั้งซ้ายและขวา จะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากน้อยกว่าเป็น มากกว่าทิศทางตรงข้ามนะครับเห็นหัวลูกศรนะครับตรงข้ามจะได้ว่าเป็น ลบ สอง x หารด้วยลบสองเหลือ x เปลี่ยนเครื่องหมายจากน้อยกว่าเป็นมากกว่า และด้านขวามือจากเก้าหารด้วยลบสองคำตอบคือลบเก้าส่วนสอง นั่นหมายถึง x ของเราจะมีค่ามากกว่าลบเก้าส่วนสอง นั่นคือคำตอบของสมการ นะครับได้ไหมครับได้ x มีค่ามากกว่าลบเก้าส่วนสองเป็นคำตอบของอสมการของเรา นะครับ หรือตัวอย่างโจทย์ต่อไปนะครับพี่มีอายุมากกว่าน้องสามปี แต่พี่น้องคู่นี้มีอายุรวมกันไม่ถึงยี่สิบห้าปี ถามว่าน้องจะมีอายุมากที่สุดกี่ปี วิธีการทำนะครับให้น้องเนื่องจากเราถามน้อง ดังนั้นน้องเราตั้งเป็นอายุ x ปี และพี่ก็จะมีอายุ x บวกสามปีเพราะเพราะพี่มีอายุมากกว่าน้องสามปีนะครับก็กลายเป็น x บวกสามปีเท่ากับพี่ พี่น้องรวมกันอายุไม่ถึงยี่สิบห้าปี เราได้ว่าน้องบวกกับพี่ นะน้องคือ x พี่คือ x บวกสาม มีค่าน้อยกว่ายี่สิบห้าปี แยกนะครับวงเล็บออกนะครับ ได้มาเป็น x บวกด้วย x บวกสามน้อยกว่ายี่สิบห้า x บวก x ได้ สอง x บวกสามน้อยกว่ายี่สิบห้า จากนั้นต้องการให้เครื่องหมายบวกสามหายไป จึงลบสามทั้งซ้ายและขวา ทำให้ด้านซ้ายมือเหลือ สอง x ด้านขวามือ ยี่สิบห้า ลบสามเหลือ ยี่สิบสอง นะครับ สอง x น้อยกว่า ยี่สิบสอง ทำอะไรต่อไปสังเกตเลขสองนั้นนะครับคูณอยู่กับ x หรือตัวแปรของเราเราจะต้องทำให้สองหายไป จึงนำสองมาหารทั้งซ้ายและขวา สอง x หารสองได้ x มีค่าน้อยกว่า ยี่สิบสอง หารสอง คือ สิบเอ็ด ดังนั้นคำตอบของอสมการของเรา คือ x ต้องมีค่าน้อยกว่า สิบเอ็ด ถูกไหมครับคำถามคือ x คืออะไร x ก็ต้องมีค่าน้อยกว่านะครับ หรือพูดง่ายๆคือ x ของเราน้องเนี่ยมีอายุมากสุดคือ สิบ ปี เพราะว่า สิบ น้อยกว่า สิบเอ็ด นั่นเอง นะครับ มีคำถามไหมครับคาดว่าพวกเราน่าจะพอเข้าใจนะครับในเรื่องของพีชคณิตนะครับไม่ว่าเรื่องของจำนวนเต็มนะครับสมการตัวแปรเดียวแล้วก็ในเรื่องของอสมการนะครับพอเข้าใจนะครับคาดว่านักศึกษานั้นคงจะ นำความรู้นะครับในเรื่องของคณิตศาสตร์นั้นไปสามารถแก้ปัญหานะครับในเรื่องของการคำนวณต่างๆได้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับอย่าลืมนะครับว่าพวกเรานั้นจะต้องไปทำ post test ในระบบด้วยนะครับขอบคุณครับ